เอาถาดมาใส่เลยครับจำ
กี่ตัวคะ
ปลาเก๋านะครับ
ลงเลยครับ
ตัวเดียวแน่นะ
ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ ตัวละ 30 บาทนะครับ
แน่ใจนะ
ราดพริก
นี่ตัวละ 30
เดี๋ยวครับแป๊บนึงแป๊บเหลืออีก2ตัวหมดแล้ว ตัวนึงค่ะ
วัดให้ลุงหน่อย
ตัวใหญ่มากครับ ตัว30 บาทครับราดพริก
ใช่หมดแล้วหมดเลย วันอาทิตย์นี้วันสุดท้ายแล้ว มากันเยอะๆนะ
บอกเขาด้วยนะครับ20 บาท
ไป ตลาด ไป เอาอีกไหม จะยาวอีกไหมปลา ลุงตัก จำๆเลยน่ากิน ดูดิ จ่ายด้านหน้าเนาะเอาไปจ่ายด้านหน้าใส่ถาดไปใส่ถาดไป ตัวเดียวเหรอ วันอาทิตย์นี้วันสุดท้ายนะ หมดแล้ว ตัว
ตัวหนึ่งครับ อะไรอีกครับ อร่อย
อร่อย
ซื้อทุกวันเลย
ทุกวันเลยเหรอวันอาทิตย์นี้วันสุดท้ายนะหมดแล้วนะ ตักกันหน้ามันแทบแล้วพี่ เอาไปจ่ายด้านหน้าเลย ไป
ครับครับ
ปลาตัวนึง เอกไม่มา
ไม่ได้
ลวกวางไว้แล้วราดน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวชาม10 บาทนะครับเนี่ย
ทันไหมยายแจ๊ค ยายแจ๊คทันไหม ทุกวัน ทุกวันไม่ทัน
อะไรครับ
ไปเร็ว ลุงใส่ถาดด้วยนะเวลาตักของให้ลูกค้าไหนโอเค
ไป ได้
สาคูนะครับ สาคูต้นนะครับ
15 บาทครับ ต้องราดน้ำกะทิใช่ไหมครับ อะไรอะเหรอ
มะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่ ลูกละ7 บาทนะครับ กล่องเบลเลอร์ครับ ส้มโอนะครับส้มโอ เป็นแพ็คก็น่าจะใกล้หมดแล้วแพ็คละ10 บาทนะครับ
เอาเลยจ้ะสวยเลยจ้ะมา เบอร์นี้7 บาทเบอร์นี้10 บาท เบอร์นี้10 บาท
เป็นลูกก็มีนะครับส้มโอ
สวัสดีครับพี่
ข้าวโพดหวาน อันนี้จะเป็นหมูราคาถูกนะครับ สันนอก สันสวยๆนะครับ110 บาท หมูว่าย100 เดียว วันนี้เอามาต้องมี5 ตันนะครับวันนี้ ร้านหมูสดเจ๊สายนะครับ นครปฐม ซี่โครงอ่อนก็100 เดียว สะโพกก็100 เดียวนะครับเนื้อสะโพก